สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Kwang KTS อีกครั้งนะคะ วันนี้กูจะมาแนะนำซีรีส์เรื่อง UMG รักแรกหายไปได้ใครมาวะ ทางช่อง GMM25 นำแสดงโดยนนน กรภัทร์ น้ำตาล ทิพนารี มิ้ลค์ พรรษา และมาดามมด เป็นเรื่องราวความรักครั้งแรกของมิว เด็กชายผู้ฝันอยากเป็นนักบินอวกาศ กับเอิง เพื่อนสนิทเพียงคนเดียวของเขา เอิงเป็นเด็กผู้หญิงแปลกๆ ที่ไม่มีเพื่อนเหมือนกับมิว ทั้งสองตัวติดกันไปไหนมาไหนทำอะไรด้วยกันตลอด ไปจนถึงขั้นสร้างฐานทัพลับเป็นที่เล่นกันในป่า แต่แล้วความสนุกวัยเด็กก็ต้องจบลงอย่างกระทันหัน เมื่อจู่ๆเอิงก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ผ่านไป 8 ปี มิวกลายเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัย เขายังจมอยู่กับความรู้สึกผิด โทษตัวเองว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้เอิงหายไป ได้แต่เฝ้ารอว่าวันหนึ่งเอิงจะกลับมา จนกลายเป็นคนไม่มีสังคม เพื่อนที่เขาเหลืออยู่เพียงคนเดียวก็คือแจ็ค อดีตเด็กเกเรที่เคยแกล้งเขาบ่อยๆในวัยเด็ก วันหนึ่ง อาจารย์กิต อาจารย์ที่ปรึกษาบังคับให้มิวและแจ็คเข้าเป็นสมาชิกชมรมวิจัยเรื่องลึกลับทำให้มิวได้พบกับเพื่อนใหม่ๆ อย่างโอ รุ่นพี่ผู้มีงานอดิเรกเป็นการตามล่าสัตว์ประหลาด และฟ้าใส เด็กสาวผู้เชื่อมั่นในการมีอยู่ของสิ่งมีชีวิตจากต่างดาว ถึงจะเป็นชมรมประหลาดๆ แต่มิวก็เริ่มเปิดใจให้กับการมีเพื่อนใหม่ และโอกาสที่จะเริ่มมีรักครั้งใหม่ แต่อยู่ดีๆ เอิงที่หายตัวไปอย่างลึกลับเป็นเวลาถึง 8 ปี ก็กลับมาอีกครั้ง การกลับมาของเอิงเต็มไปด้วยปริศนา ถึงเธอจะจำมิวได้ แต่เธอก็จำอะไรไม่ได้เลย เกี่ยวกับช่วงเวลาที่หายตัวไป แถมดูเหมือนว่าเธอจะมีพลังวิเศษเหนือมนุษย์ เรื่องประหลาดไม่จบลงเพียงแค่นั้น เมื่อ 42 สิ่งมีชีวิตปริศนาจากต่างดาว ดันปรากฏตัวขึ้น เพื่อมาพาตัวเอิงไป ถึงเวลาที่สมาชิกชมรมวิจัยเรื่องลึกลับ จะต้องช่วยกันตามหาความจริง ว่าต้นตอของเรื่องราวทั้งหมดคืออะไร และเอิงที่กลับมาใช่รักแรกของมิว ที่หายตัวไปเมื่อ 8 ปีที่แล้วจริงๆ หรือไม่ มาร่วมลุ้นกันต่อได้ในซีรีส์เรื่อง UMG รักแรกหายไปได้ใครมาวะ ทุกวันอาทิตย์เวลา 20:30 น.ทางช่อง GMM25 และชมย้อนหลังที่แรกได้ที่ True ID เวลา 22:30 น.ออกอากาศตอนแรกวันอาทิตย์ที่ 12 มีนาคมค่ะ ชอบก็กดถูกใจ ใช่ก็ช่วยกด Subscribe หรือกดติดตามให้กวางด้วยนะคะ และคลิปต่อไปก็จะทำเรื่องอะไร รอติดตามรับชมกันได้เลย